สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววินิสาตะเภาพงศ์ สาขาโลจิสติกส์และโซ่อุปทานสีเขียว คณะวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งนภาสังเกิด สาขาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานสีเขียว คณะวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
วันนี้นะคะพวกเรานะคะได้รับเกียรติเป็นพิธีกรในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่วนภูมิภาคประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้ชื่อ วิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต สิ่งแวดล้อม และสังคม บี ซี จี ค่ะ
ซึ่งกำหนดการจัดโครงการสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาค พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีทั้งหมด สาม วันค่ะ
ค่ะ เราจะจัดขึ้นณอาคารศาสตราจารย์ ดรสุชาติ อุปถัมภ์ มหาวิทยาลัยม.บุรพา วิทยาเขตสระแก้วค่ะ
กำหนดจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ สิบแปด และ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในวันที่ สิบแปด สิงหาคม มีกิจกรรมดังนี้ค่ะ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที พิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด และถวายราชสดุดี ต่อหน้าพระบรมสารีริลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะ เป็นพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด และถวายราชสดุดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ประธานในพิธีได้มาถึงบริเวณพิธีแล้วค่ะ เชิญชมเลยค่ะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรวิชุดาจันทร์ข้างแรม ประธานโครงการสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาค ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ด้วยมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตสระแก้ว ได้ดำเนินการจัดโครงการสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาค เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระราชปรีชาญาณในพระบาท สมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินธรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวามหามงกุฎวิทยมหาราช พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สี่ แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี ผู้ทรงมีพระปรีชาญาณรอบรู้ และมีความเชี่ยวชาญในศาสตร์ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ซึ่งวันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปี ถือเป็นวันคล้ายวันที่พระองค์ ได้เสด็จพระราชดำเนินชลมารคและสถลมารค ทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวง ตามที่ทรงคำนวณพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าสองปีได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ณ ตำบลว่ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และสัมฤทธิ์ผลทางดาราศาสตร์ของพระองค์ได้เป็นที่ประจักษ์แก่ชาติมหาอำนาจ และนานาอารยประเทศ อันถือเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ที่ปวงชนชาวไทย ร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงมีคุณูปการต่อประเทศชาติ ในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ข้าพระพุทธเจ้าในนามของผู้แทนหน่วยงานมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตสระแก้ว ต่างสำนึกในพระราชกรณียกิจ และพระคุณลักษณะแห่งบุคลิกอันประเสริฐของพระองค์ และจะเจริญรอยตามพระราชกรณียกิจ เพื่อส่งเสริมและตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่มีผลต่อการพัฒนาประเทศให้ดียิ่งขึ้นสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ค่ะ ภายในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาค พศ ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามีกิจกรรมมากมายเลยนะคะ ซึ่งกิจกรรมแรกนะคะ เป็นการชมนิทรรศการเกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
นิทรรศการนะคะ มีเป็นเอ่อนิทรรศการการเทิดพระเกียรติ และพระปรีชาสามารถด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
ต่อไปนะคะ เป็นการชมนิทรรศการเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดช ในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งของเทคโนโลยีของไทย และยังเป็นพระบิดาแห่งวัฒนธรรมไทยด้วยค่ะ
ในหลวงรเก้าของเรานั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นิทรรศการต่อมานะคะเป็นวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิตสิ่งแวดล้อมและสังคม บี ซี จี ค่ะ
ต่อไปนะคะ เป็นการชมนิทรรศการด้านวิชาการของคณาจารย์และนิสิตของมหาวิทยาลัยมบูรพาวิทยาเขตสระแก้วของเรานั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะเรายังมีกิจกรรมในงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาคประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกอีกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สิงหาคมค่ะ
ค่ะ เรายังมีการแข่งขันกิจกรรมต่างๆ ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมากมายเลยนะคะ ซึ่งกิจกรรม ซึ่งจะมีทางโรงเรียนเข้าร่วมมากมายเลยค่ะ
โหน่าสนุกมากๆเลยนะคะพี่ครีม
ใช่แล้วล่ะค่ะ
อดใจรออีกนิดนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการถ่ายทอดสดค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง สิงหาคม ทางเพจ เฟซบุ๊ก มหาวิทยาลัยมบูรพา วิทยาเขตสระแก้วของเราค่ะ
และเพจของคณะวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ